สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube ช่องสำรองอีกช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะครับสำหรับคลิปนี้มีประเด็นอะไรมาเคาะกันบ้างมาสรุปพูดคุยกันบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นพูดคุยกันนะครับเรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องของคาเซมิโร่นะครับที่มีการพูดถึงกันค่อนข้างเยอะในทิศทางที่แมนยูเนี่ยน่าจะแย่นะที่แมนยูไม่มีคาเซมิโร่ในเกมที่เราต้องพบกับอาร์เซนอลนะครับเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยคาเซมิโร่ก็ถือว่าเป็นกองกลางคนสำคัญแข้งคนสำคัญของทีมนะฮะที่เล่นภาพรวมเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับแมนยูในช่วงนี้นะครับแต่ทีเนี้ยการที่ไม่มีคาเซมิโร่เนี่ยน่าจะแย่นี่คือคอมเมนต์จากแบบหลายๆส่วนแล้วกันนะครับที่มองไปในทิศทางเดียวกันว่าน่าจะเจองานหนักในพื้นที่แดนกลางของแมนยูแล้วก็รวมไปถึงเกมรับเกมรุกอาจจะมีปัญหาก็ได้นะครับทีเนี้ยถ้าเกิดเรามองอีกมุมหนึ่งนะครับสิ่งที่เทนฮากเนี่ยมีการให้สัมภาษณ์เนี่ยเทนฮากเนี่ยมีการให้สัมภาษณ์หลังเกมที่ผ่านมาครับโดยเจ้าตัวเนี่ยบอกว่าเขาเนี่ยมีความมั่นใจนะกับการที่ไปเจอกับทางอาร์เซนอลแล้วก็จะสามารถผ่านมันไปได้เนื่องจากว่าในช่วงเกมล่าสุดที่พบกับอาร์เซนอลเนี่ยทางแมนยูก็ไม่มีคาเซมิโร่เหมือนกันนะครับสิ่งหนึ่งที่ถ้าเกิดเราเอามาขยายคำพูดของเทนฮากเนี่ยก็คือเทนฮากเนี่ยเหมือนกับพยายามบอกว่าบอลเนี่ยมันก็เล่นกันเป็นทีมแหละแน่นอนครับว่าการที่มีคาเซมิโร่ไปด้วยเราก็ต้องเจอกับทีมใหญ่อย่างอาร์เซนอลที่เขาเป็นทีมลุ้นแชมป์ในตอนนี้นะฮะมันก็เป็นเรื่องดีอยู่แล้วแต่อีกมุมมองเรื่องหนึ่งก็คือเราต้องมองด้วยครับว่าบอลเนี่ยมันเล่นกันเป็นทีมนะไม่มีคาเซมิโร่คุณก็ต้องให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาในตำแหน่งของคาเซมิโร่แทนนะครับแล้วก็ไม่มีคาเซมิโร่ทุกคนก็ต้องเล่นกันเป็นทีมอยู่ดีต้องช่วยกันอยู่ดีนั่นแหละนะครับมันอาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นข้อพิสูจน์เรื่องของความพร้อมภาพรวมของทีมด้วยนะครับถ้าขาดแข้งคนสำคัญรายใดรายหนึ่งไปเนี่ยแมนยูจะอยู่ในทิศทางแบบไหนนะครับแน่นอนครับว่าถ้าเกิดคาเซมิโร่ไม่พลาดการลงสนามในเกมพบกับอาร์เซนอลเนี่ยในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันก็ต้องมีสักครั้งแหละที่คาเซมิโร่ไม่สามารถลงสนามได้เพราะว่าอาจจะมีอาการบาดเจ็บอาการล้าติดโทษแบนเหมือนกับกรณีแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงมันก็ต้องเกิดขึ้นอยู่ดีนะฮะนี่คือสิ่งที่ผมมองด้วยนะว่าเหมือนกับเทนฮากเนี่ยพยายามบอกว่าอยากให้โฟกัสเกี่ยวกับการเล่นเป็นทีมมากกว่านะฮะการไม่มีคาเซมิโร่แมนยูก็สามารถทำได้สามารถสู้ได้เหมือนเดิมนั่นแหละนะฮะไม่ต้องเป็นห่วงนะครับมันแบบไม่ได้แบบเป็นการคุยโวนะซึ่งผมมองอีกมุมหนึ่งอะแต่บางคนอาจจะมองว่ามันเป็นการคุยโวเหมือนกับเป็นการอวดของเอริกเทนฮากหรือเปล่านู่นนี่นั่นแต่ว่าผมไม่ได้มองแบบนั้นเลยนะครับทีเนี้ยเราพูดถึงเรื่องของการที่ไม่มีคาเซมิโร่ในเกมนัดถัดไปเนี่ยค่อนข้างเยอะละข้อเสียมันมีอะไรแล้วก็เรื่องไหนบ้างที่การขาดหายไปของคาเซมิโร่เนี่ยจะทำให้แมนยูมีด้านลบจุดไหนบ้างเราพูดกันไปเยอะละนะฮะทีนี้เรามามองใน ด้านบวกกันบ้างนะครับด้านบวกเนี่ยคืออะไรนะฮะหนึ่งเลยนะครับด้านบวกเนี่ยก็ถือว่าเราเนี่ยจะได้เห็นขุมกำลังที่สามารถเข้ามาทดแทนคาเซเมโร่ได้เป็นการพิสูจน์จุดหนึ่งแหละในช่วงที่คาเซเมโร่ไม่สามารถลงสนามได้จะมีใครที่สามารถเข้ามาทดแทนคาเซเมโร่ได้หรือเปล่าจุดเนี้ยจะเป็นข้อพิสูจน์ด้วยซึ่งดูจากตำแหน่งเนี่ยคนที่เหมาะสมที่จะลงเล่นแทนคาเซเมโร่ตอนที่คาเซเมโร่โดนโทษแบนเนี่ยน่าจะเป็นสกอตแม็กโทมินีนะครับเฟร็ดเนี่ยก็ไม่ใช่แบบรับซะทีเดียวนะฮะเราทราบกันดีนะครับไม่น่าไหวแน่นอนส่วนในรายของแม็กโทมินีที่พูดกันไว้เมื่อกี้นี้ครับต้องบอกว่าแม็กโทมินีเนี่ยเคยทำได้ดีในตำแหน่งของคาเซเมโร่มาก่อนนะครับตอนที่เราน่าจะจำกันได้ดีแหละในช่วงที่คาเซเมโร่ย้ายมาแรกๆเนี่ยทางนักเตะรายนี้ยังปรับตัวไม่ได้แม็กโทมินีก็จะเล่นคู่กับพวกแบบเอริกเซนอะไรไปก่อนในตำแหน่งมิดฟิลด์เชิงรับหรือว่าหน้าที่คล้ายๆกันแล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ยแม็กโทมินีทำได้ดีด้วยนะครับในช่วงต้นซีซั่นนะครับเพียงแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยเรื่องของการขาดโอกาสการลงสนามแบบสม่ำเสมอเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เจ้าตัวเนี่ยฟอร์มหายไปเหมือนกันก็จุดเนี้ยน่าสนใจอาจจะเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่เป็นการพิสูจน์คุณภาพของแม็กโทมินีด้วยว่าเจ้าตัวเนี่ยสามารถทดแทนได้หรือเปล่านะครับนี่คือเรื่องแรกนะครับก็คือเราจะได้เห็นคนที่ขึ้นมาหรือว่าเราจะได้เห็นภาพรวมของทีมในตำแหน่งที่นักเตะที่สามารถทดแทนคาเซเมโร่ได้นะครับหรือว่าผู้เล่นตัวจริงได้นะครับเราจะได้เห็นขุมกำลังภาพรวมนั่นแหละว่าคุณภาพภาพรวมเนี่ยมันยังมีความพร้อมไหมในตำแหน่งพื้นที่แดนกลางหรือจะต้องเสริมกันเข้ามาถ้าเกิดแบบตัวสำรองเนี่ยยังทำได้ไม่ดีอีกหรือว่าตัวหมุนเวียนเนี่ยยังทำได้ไม่ดีอีกนะครับในยามที่ตัวจริงเนี่ยไม่พร้อมนะครับ2ครับก็คือการไปเจอกับทางอาร์เซนอลโดยที่ไม่มีคาเซเมโร่ที่เป็นมิดฟิลด์ตัวหลักของทีมเนี่ยแต่ถ้าเกิดแมนยูเนี่ยสามารถมีแต้มติดมือกลับมาได้เนี่ยนะครับมันจะเป็นการพิสูจน์ได้เห็นว่าแมนยูเนี่ยไม่ได้พึ่งคาเซเมโร่เพียงแค่คนเดียวนะคือมันแบบเป็นการพิสูจน์ว่าทั้งทีมเนี่ยมันมีคุณภาพแค่ไหนภาพรวมนะครับแล้วก็เป็นการพิสูจน์ผลงานหรือว่าการคุมทีมของเอริกเทนฮากไปในตัวด้วยนะครับคือตอนเนี้ยมันก็มีหลายๆส่วนแหละที่มองว่าการที่แมนยูเนี่ยรอดมาได้ในแต่ละเกมหรือว่าชนะมาแต่ละเกมเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะว่ามีคาเซเมโร่เป็นหลักด้วยนะครับมันก็จริงส่วนหนึ่งมันก็จริงนะฮะแต่พอไม่มีคาเซเมโร่เนี่ยมันก็จะเป็นการพิสูจน์ด้วยแหละว่าถ้าเกิดแมนยูได้แต้มกลับมาเนี่ยนะฮะมันก็จะเป็นการแบบว่าเห็นคุณภาพภาพรวมอะว่ามันก็ไม่ได้พึ่งแค่คนคนเดียวนะมันก็พึ่งแบบทั้งทีมแหละที่มีการช่วยเหลือกันได้นะครับนี่คือประเด็นที่2ที่ทุกคนน่าจะเข้าใจกันดีนะความหมายของผมนะฮะผมอาจจะตีความหรือว่าใช้คำพูดไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่แต่หวังว่าทุกคนน่าจะเข้าใจนะครับเรื่องที่3ครับก็ถือว่าเป็นการพักคาเซเมโร่ไปในตัวนั่นแหละนะครับเนื่องจากว่าคาเซเมโร่เนี่ยหลังจากที่มีการปรับตัวได้เจ้าตัวก็ลงเล่นเป็นตัวจริงมาโดยตลอดโดยที่ไม่ได้พักเลยนะฮะทั้งบอลในลีกทั้งบอลถ้วยต่างๆนะครับแล้วก็โปรแกรมหลังจากนี้มันมีอีกเยอะเพราะฉะนั้นนัดนี้ถึงแม้ว่าอยากให้มีคาเซเมโร่มากกว่าแต่ถ้าเกิดมันลงสนามไม่ได้ก็ถือว่าเป็นการพักไปเพื่อเรียกความสดเรียกความเรื่องของความฟิตให้มันดียิ่งขึ้นกว่านี้นะครับก็นี่คือประเด็นที่ถ้าเกิดมองในทิศทางที่บวกนะฮะมันก็ต้องออกมาในรูป รูปแบบแบบนี้นั่นแหละนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับและเรื่องราวต่อมาครับก็โยงมาที่เรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะกันบ้างนะครับมีประเด็นอะไรที่เราเอามาพูดถึงกันบ้างก็มากันที่เรื่องแรกครับก็คือมีรายงานจาก Daily Mail มีการระบุกันออกมาครับว่า Manchester United เนี่ยได้มีการวาง2ตัวเลือกในตำแหน่งศูนย์หน้าเอาไว้2รายในช่วงซัมเมอร์นะครับที่เป็นเป้าหมายนะรายแรกครับก็คือวิกเตอร์โอซิมเฮนนะฮะที่มีข่าวมาโดยตลอดอยู่แล้วตั้งแต่ซัมเมอร์ก่อนแล้วนะครับรายที่2เนี่ยเป็นกอนซาโล รามอสครับซึ่งในรายของโอซิมเฮนเนี่ยผลงานพัฒนาขึ้นแบบเรื่อยๆในแต่ละปีเราทราบกันดีนะครับส่วนรามอสเนี่ยก็ผลงานดีในลีกมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วแล้วก็ในฟุตบอลโลกเนี่ยก็ยิ่งแต่ทำให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักเพิ่มเติมกันไปนะครับแต่ทีเนี้ยเรามาพูดถึงกันดีกว่าว่าดูแล้วเนี่ยใครที่จะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมมากกว่าซึ่งในมุมมองผมนะผมมองว่าผมยังชอบวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับเพราะว่าเรื่องของรูปแบบอะไรการเล่นอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าโอซิมเฮนเนี่ยน่าจะเหมาะสมกับสไตล์การคุมทีมของเอริกเทนฮากมากกว่านะครับพร้อมใช้งานมากกว่านะฮะในส่วนตัวของผมผมชอบเป็นพิเศษนะครับแต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวเนี่ยต้องบอกว่าทั้งคู่พอๆกันนะครับเพราะว่ารามอสณปัจจุบันเนี่ยเบนฟิก้าตั้งราคาหรือว่ามีออปชั่นไว้สูงมากๆโอซิมเฮนก็เช่นเดียวกันนะครับสำหรับประเด็นนั้นเนี่ยเราพูดในเชิงวิเคราะห์มากกว่านะครับเราก็ยังไม่ทราบหรอกนะฮะว่าในช่วงซัมเมอร์แมนยูจะมีการติดต่อได้หรือเปล่านะครับเพราะว่ามันคงเป็นดีลที่ซับซ้อนพอสมควรซับซ้อนในเรื่องของเม็ดเงิน1เลยนะฮะแล้วก็2ก็คือเราต้องมารอดูกันอีกว่านักเตะสนใจย้ายมาไหมนะครับแมนยูจะมีโควต้า UCL เพื่อมัดใจนักเตะเหล่านี้หรือเปล่านะครับแล้วก็3ก็คือมีหลายๆทีมให้ความสนใจด้วยนะฮะก็เป็นเรื่องของดีลที่น่าสนใจสำหรับตำแหน่งศูนย์หน้านะครับจริงๆเป็นเป้าหมายเดิมนั่นแหละที่เอามาพูดถึงกันนะครับก็รอติดตามกันนะส่วนเรื่องของวอลเวกฮอร์สกันนะครับเอริกเทนฮากเนี่ยก็ได้ออกมาพูดถึงผลงานของวอลเวกฮอร์สหลังจากจบเกมนัดล่าสุดนะฮะที่เสมอกับคริสตัลพาเลซไปนะฮะซึ่งเอริกเทนฮากเนี่ยมีการกล่าวว่าการส่งวอลเวกฮอร์สลงสนามเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดเพราะว่าอองโตนี่มาร์ซิยาลเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะครับแล้วก็วอลเวกฮอร์สเนี่ยก็เป็นนักเตะตำแหน่งเบอร์ 9 ซึ่งเขาเนี่ยก็ทำได้ดีนะในเกมนัดดังกล่าวหาจังหวะกับการเล่นกับเพื่อนได้ดีนะครับแล้วก็พากองหลังออกจากตำแหน่งได้นะครับก็คือตัวประกบนะออกจากตำแหน่งหรือว่าดึงตัวประกบแล้วกันใช้คำนี้ดีกว่านะครับจนทำให้บรูโน่เนี่ยมีช่องว่างในเรื่องของการทำประตูขึ้นนำรวมถึงมีการ pressing ได้แบบยอดเยี่ยมนะฮะต้องบอกว่ามันเป็นการเริ่มต้นนัดแรกที่ดีพอสมควรเลยนะครับนี่คือมุมมองของทางเอริกเทนฮากที่มีการพูดถึงฟอร์มการเล่นของบอลเบคฮอร์สนะฮะทีนี้ผมขอย้อนไปในเรื่องของมาร์ซิยาลหน่อยนะครับจุดนี้เป็นจุดที่เราพูดถึงกันมาค่อนข้างเยอะแล้วอะเรื่องของอาการบาดเจ็บของมาร์ซิยาลถูกไหมครับนี่แหละคือเหตุผลที่ผมพยายามพูดมาโดยตลอดนะครับว่า ยังไงก็ตามแต่แมนยูต้องการศูนย์หน้าหรือว่าต้องซื้อศูนย์หน้ารายใหม่เข้ามา จริงๆผมพูดมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นอยู่แล้วนะครับแฟนผีก็น่าจะคิดแบบเดียวๆกันนี่แหละหลายๆส่วนเนาะซึ่งปัญหาของมาร์เซียลเนี่ยมันจะเดิมๆครับก็คือเรื่องของความฟิตเรื่องของอาการบาดเจ็บเรื่องของผลงานที่ไม่ค่อยสม่ำเสมอนะครับช่วงไหนเริ่มดีแต่ก็ดีไม่สุดนะฮะดี2เกม3เกมปุ๊บ drop อีกแล้วนะครับ drop ไม่พอมาเจ็บอีกมันก็วนอยู่แบบนี้ในแต่ละปีนะครับนั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมแมนยูควรที่จะซื้อกองหน้าแบบครบจบที่เดียวหมายถึงว่ากองหน้าที่มีสถิติที่ไม่ค่อยได้รับบาดเจ็บฟิตเต็มถังพร้อมใช้งานแล้วก็เป็นกองหน้าตัวท็อปในครั้งเดียวซื้อมาให้มันจบเลยนะฮะอ่ะนี่คือสิ่งที่ผมมองด้วยนะครับว่ากองหน้ายังเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่แมนยูควรเสริมครับในช่วงตลาดรอบหน้าซึ่งตลาดรอบเนี้ยมันก็คงไม่ทันแล้วแหละนะครับเพราะว่าเรื่องของงบประมาณด้วยที่แมนยูมีไม่มากพอนะครับส่วนข้อมูลเกี่ยวกับเอริกแรมซี่เนี่ยมีข้อมูลออกมาจากเดลันติกครับมีการระบุกันออกมาครับว่ากระแสที่แบ็กพูลเนี่ยทีมจากแชมเปี้ยนชิพกำลังให้ความสนใจทาบทามเอริกแรมซี่ไปเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่เนี่ยตอนนี้นะครับทางฝั่งแมนยูโดยเอริกเทนฮากเนี่ยไม่ยอมปล่อยเอริกแรมซี่ให้ไปคุมทัพแบบง่ายๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยกำลังอยู่ในทิศทางที่ดีแล้วก็เอริกแรมซี่ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญในเรื่องของการเป็นโค้ชทางด้านลูก set piece ลูกนิ่งหรือว่าลูกเกี่ยวกับลูกกลางอากาศลูกเปิดมุมอะไรต่างๆทั้งเกมรุกเกมรับนะฮะจุดนี้เทนฮากก็อยากให้เอริกแรมซี่เนี่ยอยู่กับทีมต่อไปนะครับแล้วก็เอริกแรมซี่จะทำงานร่วมกับมิเชลฟานเดอร์คลาร์กเบนนี่แมคคาที่สตีฟแมคคลาเรนอะไรประมาณนั้นครับมันก็เลยทำให้ตอนนี้นะครับเป็นการยืนยันว่าเอริกเทนฮากไม่ยอมปล่อยแน่นอนนะครับแล้วก็อยากให้เป็นส่วนหนึ่งของทีมสตาฟโค้ชของแมนยูต่อไปนะครับเพราะว่าทีมมันอยู่ในทิศทางที่ดีแล้วการที่มาเสียทีมงานชุดใหญ่ออกไป1คนเนี่ยอาจจะทำให้มีปัญหากันเกิดขึ้นก็ได้เรื่องของการเล่นทั้งเกมรุกเกมรับนะฮะอ่ะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับหยิบยกมาพูดคุยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ